สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาถรรพ์ทางสามแพร่ง สถานที่อาถรรพ์สถานที่ภูตผีปีศาจอยู่นะโดยเราจะมาคุยกับอาจารย์คม จอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรี ที่เรารู้จักกันดี อาจารย์ครับ ทางสามแพร่งกับทางสามแยกคือทางเดียวกันไหม คือเที่ยวเดียวกันไหม
อันเดียวกันอันเดียวกัน
ครับ
นะคำว่าแพร่งเนี่ยมันเป็นเป็นภาษาโบราณ
ครับ
ไอ้คำว่าแยกมันเป็นภาษาปัจจุบัน
ครับ
นะสสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเรียกว่าแพร่แพร่งมั่งกักมั่ง
อ่ะ
อ่าเรียกกักก็มีสี่กักนะเห็นไหมสี่กักนั่นคือสี่แพร่งนะ
อ่า
อ่า
อ่ะสี่สามแยกสี่
ในกรุงเทพมีใช่ไหมสี่กักนะสี่กักเสาชิงช้าเห็นไหมล่ะ
สี่กัก ครับผม
มันมาสี่ทิศเลยเห็นไหมล่ะ
อ๋อสี่กักก็คือสี่แพร่ง
อ่า
สามสามกัก
สามกักก็คือสามแพร่งทางนี้ก็มีวัดสี่กักเห็นไหม
อ่า
นั่นก็คือแน่นอน <laughs> มันมีสี่แยกพอดีมันเป็นอย่างนั้น
อ๋อ กักแปลว่าแยก
ใช่แปลว่าแยก
ครับผม
อืมมันน่าจะมาจากภาษาจีนนะคำนี้นะ
ครับผม
เออกักโนนกักนี่มาจากภาษาจีนทีนี้สถานที่สามแพร่งสี่แพร่งเนี่ยนะ
ครับ
ถือกันว่าเป็นที่อาถรรพ์เป็นที่ชุมนุมของบรรดาภูตผีจิตวิญญาณหรือว่าสัมภเวสีต่างๆนะมนุษย์เราเนี่ย เมื่อตายไปเนี่ยนะโดยเฉพาะตายด้วยอุบัติเหตุหรือว่ากรรมเก่าตัดรอน
ครับ
เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันจะตายด้วยสามสาเหตุ
ครับ
หนึ่งสิ้นอายุไข
ครับ
คือบุญทานการกุศลหรือว่าทำบุญมาเท่านั้นจริงอายุไขมีอยู่เท่านั้น
ครับ
ตายเพราะสิ้นอายุไขสองตายเพราะกรรมเก่าตัดรอน
ครับ
ได้ทำกรรมเก่าเอาไว้มากนะกรรมที่เราทำมันมันตัดรอนอายุ
ครับ
เลยทำให้อายุสั้นตายก่อนกำหนดสามคือตายด้วยความประมาท
ครับ
และปัจจุบันเนี่ยตายด้วยความประมาทเยอะมากทีนี้จิตวิญญาณเนี่ยนะเมื่อตายไปแล้วเนี่ยมันจะไปสู่สามภูมิใหญ่ๆนะสามภูมิใหญ่ๆตามความเชื่อของพุทธเราก็คือนรกและสวรรค์นะนะ
ครับ
ถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้นนะเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมมาตลอดทำบุญทานการกุศลมาตลอดแล้วก็ทำบุญเอาไว้เยอะเนี่ยพอเราถึงอายุไขหรือว่าตายลงปุ๊บเนี่ยดวงจิตดวงวิญญาณนั้นจะไปสู่ภพภูมิที่เรียกกันว่าสวรรค์
ครับ
นะไปสู่เบื้องสูงส่วนผู้ที่ได้กระทำสิ่งไม่ดีเอาไว้เยอะซึ่งเรียกกันว่าทำชั่วเนี่ยนะเบียดเบียนคนอื่นทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือว่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาตลอดเนี่ยคือทำสิ่งไม่ดีเอาไว้มากเนี่ยพอตายลงสภาวะจิตมันก็ไปสู่ภูมิต่ำซึ่งเราเรียกกันว่านรกนะแต่ทีนี้อีกภูมิหนึ่งซึ่งเป็นภูมิกลางๆที่ไปกันเยอะที่สุด ไปสวรรค์เนี่ยไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ครับ
ไปนรกก็ให้ สิบห้า ยี่สิบ กันแล้วกัน
ครับ
แล้วส่วนที่เหลืออีกมากมายมหาศาล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยไปสู่ภูมิกลาง
ครับ
นั่นก็คือภูมิของสัมภเวสีนี่เอง
ครับ
ภูมิสัมภเวสีเนี่ยยังเหมือนเราทุกอย่างนะ ยังมีเหมือนเราทุกอย่างเลยนะมีครอบมีครัวมีการทำมาหากินมีไร่มีนามีเหมือนเราเนี่ยแต่เป็นโลกวิญญาณ
ครับ
และโดยเฉพาะในภูมินี้แหละที่ไปอยู่กันมาก
ครับ
ทีนี้บรรดาผู้ที่ตายก่อนอายุไข ตายด้วยอุบัติเหตุหรือว่า ตายด้วยความประมาทหนึ่งตายเพราะกรรมเก่าตัดรอนหนึ่งสภาวะจิตนี่ยังไปไหนไม่ได้
ครับ
นะดวงจิตดวงวิญญาณจะไปเบื้องบนไม่ได้ไปเบื้องล่างก็ไม่ได้ จะไปจุติไปเกิดใหม่ก็ยังไม่ได้เพราะอายุไขแท้จริงยังไม่สิ้น ฉะนั้นจึงจะต้องระเหเร่ร่อนอยู่ในภูมินี้แหละอีกยาวนาน โดยสมมุติว่าอายุไขเจ็ดสิบปี แต่เขาเสียชีวิตตั้งแต่อายุสามสิบ เขาจะต้องระเหเร่ร่อนอยู่อย่างนี้สี่สิบปี จนกว่าจะครบอายุไขเจ็ดสิบ จึงจะไปเกิดภูมิใหม่ได้แล้วแต่ว่าจะไปเกิดในภูมิใด
ครับ
หรือจะไปสวรรค์ไปนรกก็ตาม
ครับ
ทีนี้ <coughs> พอ ตายไปสมมุติว่าตายด้วยอุบัติเหตุนะ รถชนรถคว่ำรถอะไรก็ตามหรือถูกฆ่าตายก็ตาม บรรดาญาติพี่น้องนะญาติสนิทมิตรสหายก็จะทำบุญให้ในในช่วงแรกๆทำบุญอุทิศให้ปีสองปีสามปีห้าปีเต็มที่ก็สิบปี พอเกินจากนั้นก็พากันเข้าใจว่าคงไปเกิดแล้วละนานแล้ว ก็เลยไม่ได้ทำบุญให้
คิดว่าไปเกิดแล้ว
พอไม่ ถ้าคิดว่าไปเกิดแล้ว ทีนี้พอไม่ได้ทำบุญให้วิญญาณเหล่านี้ก็เลยเหเร่ร่อนแล้วอดอยาก
ครับ
แล้วสถานที่อยู่อาศัยก็ไม่มี
ครับ
จะไปอยู่ตามบ้านผู้บ้านคนในเขตบ้านคนอื่นไม่ได้
ครับ
จะต้องอยู่ในที่สาธารณะเท่านั้นที่ไม่มีเจ้าของ
ครับ
ตามริมถนนหนทางตามศาลาริมทางตามโคนต้นไม้ที่อยู่ในเขตที่ไม่มีเจ้าของ
ครับ
และโดยเฉพาะทางสามแพร่งสี่แพร่งนี่แหละมันไม่มีเจ้าของมันเป็นสาธารณะ
ครับ
บรรดาจิตวิญญาณทั้งหลายจึงไปสิงสู่อยู่ในบริเวณนี้มากที่สุด
ครับ
นะแล้วทีนี้พออยู่ไปนานๆด้วยความอดอยากนะด้วยความลำบากและหิวโหย ก็เลยแสดงฤทธิ์ออกมานะอยากจะสื่อให้คนอื่นรู้ว่าตัวเองลำบากเนี่ยก็เลยโดนบันดาลให้เกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรบ้าง
ครับ
คนเขาจะได้รู้เขาจะได้มาทำบุญให้ จริงๆเขาไม่ใช่ว่าเขาอยากจะกลั่นแกล้งหรือทำร้ายใครนะเพราะว่าที่เขาทำไปมันก็เป็นกรรมนะ
ครับ
มันก่อเกิดกรรมแต่อยากจะสื่อให้รู้ คนเราเนี่ยเพราะอะไรตรงไหนมากๆเนี่ยเอาละเริ่มทำบุญกันแล้ว
ครับ
ทำบุญตรงนั้นทำบุญตรงนี้ให้
ตรงไหนที่เป็นที่อาถรรพ์แยกอาถรรพ์เริ่มทำบุญแล้ว
อ่าเริ่มทำบุญแล้ว
เพื่อจะแก้อาถรรพ์
อ่าพอตายกันบ่อยๆอ่าทำบุญแล้วแก้อาถรรพ์นี่นะ
ครับ
มันก็เลยอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นธรรมเนียมกันมา
ครับ
สถานที่เหล่านี้แหละจึงเป็นสถานที่ค่อนข้างอาถรรพ์
ครับ
เพราะว่าเป็นแหล่งรวมจิตวิญญาณหรือว่าสัมภเวสีทั้งหลาย
ครับ
ทีนี้พอมันที่ใดเป็นที่อาถรรพ์เนี่ยถ้าเกี่ยวกับไสยศาสตร์ชอบ
ครับ
ถ้าประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์มันจะต้องประกอบด้วยเคล็ดหลายประการ
ครับ
ไสยศาสตร์มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆทำขึ้นมานะมันจะต้องประกอบด้วยเคล็ดว่ากันด้วยฤกษ์ยามเมื่อได้ฤกษ์ได้ยามแล้วเคล็ดเนี่ยหนึ่งสถานที่
ครับ
นะจะต้องไปทำกันตรงไหนเช่นว่า จะต้องไปทำพิธีกรรมที่ป่าช้า ทำพิธีกรรมในอุโบสถนะทำพิธีกรรมกลางน้ำ
ครับ
ทำพิธีกรรมตามสามแพร่งสี่แพร่ง
ครับ
อย่างสมัยก่อนเวลาจะฝังรูปฝังรอยฝังหุ่นเนี่ยนะ
อ่ะ
นะหนึ่งฝังใต้บันไดผู้นั้น
ฝังใต้บันไดบ้านผู้นั้น
อ่า
เดี๋ยวนี้ไม่มี
จะไวมาก
เดี๋ยวนี้ไม่มี
สมัยก่อนบ้านใต้ถุนสูงพื้นเป็นดินหมด
<laughs> ครับผม
แล้วกลางวันไม่มีใครอยู่ไปไร่ไปนาหมดมันทำได้
ครับ
แต่ยุคปัจจุบันบ้านก็ชั้นเดียว
ครับ
บ้านสองชั้นก็เทปูน
ครับ
จะไปขุดฝังก็ไม่ได้
ครับ
แล้วคนเดี๋ยวนี้อยู่บ้านตลอด
ครับ
ไม่ได้ไปไร่ไปนาแล้วมันทำไม่ได้
ไปแอบทำไม่ได้
ไม่ได้
ครับ
ก็ต้องไปฝังในทางสามแพร่ง
ครับ
โดยอาศัยอำนาจหรือว่า อาศัยภูตผีปีศาจช่วยเหลือ
ครับ
นะ ถ้าหากว่าไม่ไม่ไม่เป็นทางสามแพร่งก็คือป่าช้า
ครับ
แล้วก็วัดร้าง
ครับ
ที่เขาจะทำพิธีกรรมกัน
ครับ
แม้กระทั่งพิธีกรรมการหุงน้ำมันบางอย่างต้องไปทำทางสามแพร่ง การหุงสีผึ้งสีผึ้งบางตำรับบางวิชาต้องไปหุงที่ทางสามแพร่ง
ครับ
หรือแม้กระทั่งทำพวกเสน่ห์ยาแฝดต่างๆ ทำทางสามแพร่งทั้งหมด
อาจารย์บ้านอาจารย์นี้มีทางสามแพร่งอย่างนี้ได้ไหม
ได้แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นช่วงกลางคืนนะทำได้ มันต้องทางที่ไม่มีรถผ่านในเวลาค่ำคืน
ไม่อย่างนี้ถือถือว่าเรียกทางสามแพร่งเหมือนกัน
ใช่ใช่อ่าเราไปถึงภูถึงภูเขาเนี่ยนะมันจะแยกซ้ายกับขวา
ครับ ว่าอันนี้ถือว่าเป็นทางสามแพร่ง
อ่าทางสามแพร่ง
เอาไว้ทำพิธีได้เลย <laughs>
ได้เลย แต่ถ้าหากว่าเราจะไปทำเนี่ยมันจะมีรถมาบ่อย
ครับ
ถ้าเราจะทำเราต้องเลยไปข้างหน้านั้นจะมีอีกตรงนั้นนะกลางคืนจะไม่มีรถผ่านเลย
ครับ ก็เป็นทางสามแพร่งเหมือนกัน
มันเปลี่ยวมากๆ
ครับ
เป็นทางสามแพร่ง
ครับ
แล้วแถมมีสุสานจีนอยู่ตรงนั้น
ครบเลย
โอ้โหเยอะเลยเป็นพันๆน่ะ
อ่ะอาจารย์ ที่ทางสามแพร่งเราจะทำอะไรกันบ้าง บริเวณทางสามแพร่งที่เราพูดพูดเนี่ย
อืม
บางคนก็บอกว่าเอ้ยเอาไปเลี้ยงไปปล่อยไว้ที่ทางสามแพร่งสิ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโดยส่วนมากอันนั้นคือถ้าเราทำพิธีกรรมแล้วนะ
ครับ ครับ
อย่างเช่นว่าเราทำพิธีกรรมการสวดถอนโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ยนะ สิ่งในพิธีที่เราทำเราต้องเอาไปทิ้งเอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งหรือไม่เช่นนั้นก็เอาไปลอยน้ำ
ครับ
ก็คือให้ไปอยู่กับพวกมึงกันแล้วกัน
อ๋อ
มันเป็นอย่างนั้น
ครับครับ
เวลาเราสวดถอนเนี่ยนะของที่ใช้ในพิธีกรรมเช่นว่าเป็นกระบะแปดทิศ อะไรต่ออะไรเนี่ยพอสมมุติเราทำสวดถอนเสร็จไอ้กระบะบัตรพลีต่างๆเนี่ยต้องเอาไปไว้ทางสามแพร่ง
ครับ
หนึ่งอุปเทศคือเอาไปเส้นให้วิญญาณที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าในกระบะมันจะมีเครื่องกระยาบวช
ครับ ครับ
มีกุ้งผ้าปลายำมีข้าวมีหวานเนี่ยนะ
ครับ
วิญญาณที่อยู่ตรงนั้นมันจะได้กิน
ครับ
แล้วสองสิ่งที่เราถอนแล้วเป็นอัปมงคลหรืออาจจะมีจิตวิญญาณด้วยเนี่ยมันไปกับกระบะนี่แหละ
ครับ
เอาไปอยู่ด้วยกันโน้น
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น หาที่อยู่ให้เขาใหม่
ครับ
นะอันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่เหมือนแต่ว่าของไม่ดีก็ยังต้องเอาไปไว้ที่นั่น
ครับ
นะ แล้วทีนี้ถ้าหากว่าเราจะประกอบพิธีกรรมก็อย่างที่บอกนั่นแหละ แม้กระทั่งเวลาเขาเรียกเจตพูดกันนะ
ครับ
สมัยก่อนเขาจะมีวิชาเรียกเจตพูด ก็ต้องไปเรียกที่ทางสามแพร่งนะ อืม มนุษย์เราเนี่ยมันมีอะไร มีจิต นะ มีเจตพูด มีวิญญาณ
ครับ
เรามีชีวิตอยู่เนี่ย มันจะต้องประกอบด้วยองค์สาม
ครับ
จิตก็คือเนี่ยใจเนี่ยความรู้สึกนึกคิดเนี่ยนะ
ครับ
วิญญาณมันซ่อนอยู่ในจิตอีก
ครับ
นะ เจตพูดนี่อีกอย่างหนึ่งนะ
ครับ
เจตพูดเนี่ยมัน <coughs> มันจะถ้าโบราณจะเรียกว่าขวัญ
ครับ
มันคือขวัญ ถ้าหากว่าเจตพูดไม่อยู่แล้วเนี่ยบุคคลผู้นั้นจะเป็นคนที่ไม่สมบูรณ์ ประเภทว่าปั้มปั้มเป๋อเป๋อเหมือนคนขี้หลงขี้ลืมไปงั้นนะ
อาจารย์ครับ ตั้งแต่เป็นอาจารย์มาเนี่ย ตั้งสำนักมาเนี่ย ตรงไหนที่อาจารย์คิดว่าอาถรรพ์ที่สุดครับ ที่เคย
ทางสามแพร่งใช่ไหมล่ะ
ทางสามแพร่งกับที่อาถรรพ์ ป่าช้าที่ไหนอาถรรพ์หรือทางสามแพร่งที่ไหนอาถรรพ์
โอ้ถ้าป่าช้านี่ตั้งแต่สมัยผมบวชเป็นพระ
ครับ
ผมไปอยู่ที่แม่เสลียงแม่ฮ่องสอน
ครับ
นะ ไปจำพรรษาที่นั่นพอออกพรรษาแล้วไปนอนป่าช้า
ครับ
ไปเจอจริงๆที่นั่น
ครับ
นะเรียกว่าที่เจอผีนะเจอที่นั่น
ครับ
แต่ถ้าทางสามแพร่งก็มันมีเยอะนะเอาเป็นว่าตรงไหนที่โหตายกันเยอะนั่นแหละ
อาถรรพ์
นั่นแหละอาถรรพ์แน่ไอ้ที่อุบัติเหตุตายกันเยอะเหลือเกินนั่นนะ
ครับ
เออ คือดวงจิตดวงวิญญาณมันไปรวมกันอยู่ที่นั่นมันเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วทีนี้เวลาก็ทำวิชาเกี่ยวกับ ไสยศาสตร์เนี่ยนะทางสามแพร่งหนึ่งมันเป็นที่ชุมนุมของภูตผีจิตวิญญาณเนี่ยนะ
ครับ
สถานที่ตรงนั้นนะมันมีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ทางไสยศาสตร์อยู่แล้วละ แล้วสองผู้เป็นอาจารย์ต้องจิตแข็งด้วยไปอยู่ตรงนั้นนะ
ครับ ไม่งั้นก็โดนเหมือนกัน
อ่ะมันก็โดนนะถ้าจิตไม่แข็งจริงทำพิธีกรรมตรงนั้นไม่ได้
ครับ
นะฉะนั้นถ้าคนไหนที่ทำพิธีกรรมตรงนั้นได้แสดงว่าจิตเขาแข็งเมื่อจิตเขาแข็งนะวิชาเขาก็ต้องแข็งตาม
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น แม้กระทั่งเวลาเขาเรียกเจตพูดเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ย เวลาเขาแกล้งกันเขาไม่เอาถึงตายนะเขาสั่งสอนกันเนี่ยเขาจะเรียกเจตพูดคนนั้นมามาเก็บหรือมาขังเอาไว้
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าจะต้องทำดึกสงัดกะว่าบุคคลผู้นั้นจะต้องนอนหลับแล้ว
ครับ
คนเราหลับแล้วเจตพูดจะออกท่องเที่ยว เราจะไม่รู้ตัวนะ
ครับ
บางทีที่เราฝันว่าไปตรงนั้นตรงนี้ที่เราไม่เคยไปแต่ว่าในความฝันเราจำติดหูติดตาเหมือนเราได้ไปมาจริงๆ
อันนั้นคือเจตพูดไป
อันนั้นเจตพูดมันไปมา
ครับ
แล้วมันก็ย้อนกลับมาอยู่กับเราเนี่ย
ครับ
ทีนี้เมื่อเจตพูดมันออกท่องเที่ยวเนี่ยผู้มีวิชาคมเขาสามารถเรียกเจตพูดเราเอาไปกักขังไว้
จับ
ไม่สามารถกลับคืนร่างได้
ครับ
เมื่อกลับคืนร่างไม่ได้ผู้นั้นสติจะไม่สมบูรณ์แล้ว
ครับ
นะ
กินอยู่มีความรู้สึกแต่สติไม่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์คนอื่นมองนี่จะผิดไปเลยไอ้นี่มันเป็นอะไรมันเพี้ยนเพี้ยนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อไปตามเรื่องตามราวมันซะแล้วอย่างนี้นะ
ครับ
อ่า บางคนเขาก็จะใช้บาตร
ครับ
ไปยืนภาวนาเปิดบาตรไว้อย่างเงี้ย พอเขาเรียกมาได้เขาก็ปิดบาตรขังไว้
อ่า
มันแล้วแต่นะแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่สูตรใครสูตรเขา
และอุปเทศนะ
ครับ
โอมกูจะเรียกบริพูดไอหรืออีนะเอาสมมุติว่าไอ้ดำก็แล้วกัน
ครับ อ่า
โอมกูจะเรียกบริพูดไอ้ดำมาหากูติดผิดผัดกระยักกระทันกระพันกระสูตรอิทธิบริพูดไอ้ดำจงมาหากูสวาหะสวาโหมเนี่ยเรียกเรียกเรียกจนจิตนิ่งมันมาแล้วก็ปิดปั๊บเลย
อ่า
แล้วเราก็มาเก็บไว้
เอาบาตรใส่บาตรเก็บไว้
อ่าทีนี้มึงรักษากันไปเถอะ ไปหาจิตแพทย์ไปโรงพยาบาลบ้าหรือไม่มีทางอะถ้าเรายังไม่ปล่อยเจตพูดไป มันเป็นอย่างนั้น
นี่เป็นความเชื่อโบราณนะครับ
อ่ามันเป็นวิชาโบราณซึ่งปัจจุบันนี้ คนรู้น้อยแล้ว
คนรู้น้อยแล้ว
อ่ารู้น้อยแล้วเป็นงั้น
ดีแล้ว รู้น้อยดีแล้ว <laughs> ครับผม
แต่อันนี้คือไม่ไม่เอากันถึงตาย อ่าไม่เอากันถึงเจ็บถึงป่วยถึงตายเป็นงั้น
ครับ
เอ่อเขาจะทำไปประเภทว่าเพื่อ ดัดสันดานดัดนิสัยหรือสั่งสอนกัน
สำหรับคนไม่เชื่อสำหรับคนห่ามห่าม
อ่า อ่าใช่ใช่ก็คือ สั่งสอนกันชั่วระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะปล่อยกลับให้มันเป็นอย่างนั้น
ครับ เอ้าตอนปล่อยต้องใช้คาถาไหม
อ่าเขาก็จะมีคาถาขับ คาถาขับเจตพูด
อาจารย์เมื่อกี้จับแล้วเผื่อ
อันนี้ไม่บอก
ปล่อย ไม่บอก
อ่าไม่บอก
ไม่บอก
<laughs> คาถาขับไม่บอก
เออ
เป็นอย่างนั้น
อย่าอย่าไปลองทำบางบางทีคนอาจจะลองทำดู เพื่อลองวิชาว่าทำได้ไหม
อ่า
อาจารย์คนมาสนใจที่จะมาตั้งแต่ออกคลิปไปเนี่ยมีคนสนใจมาเรียนกับอาจารย์บ้างไหม
มีฮะมีแต่ผมบอกตรงนะผมไม่รับนะ
ครับผม ครับ
ผมจะรับเป็นบางกรณี
ไม่รับนะครับ จะรับเฉพาะบางกรณีและก็สอนให้เฉพาะบางอย่างเท่านั้น
อ่าไม่รับ ตอนนี้ก็คือส่วนมากเป็นพระภิกษุ
ครับ
แล้วพระภิกษุระดับเจ้าอาวาสแทบจะทั้งนั้นเลย
มาเรียนเจิมรถเหรอ
หลายอย่าง
เจิมรถตั้งชื่อ
หลายอย่าง หลายอย่างเลย
อันนี้พระต้องทำได้
อ่า ก็ถ้าหากว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็เราต้องพิจารณาว่าท่านเป็นภิกษุสงฆ์ที่ดีนะ
ครับ
ถ้ากะเลวราชมาผมก็ไม่ให้นะ
ครับ
อ่าคือไม่ต้องมาเลยผมดูออกกันแล้วกัน
<laughs> ดูออกกันแล้วกัน
อ่าผมดูออกใครมายังไงอ่ะ
ครับ ครับ
ผมให้เพราะอะไรท่านก็เอาไปต่อยอดเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาแล้วก็ท่านเอาความรู้ของเราเนี่ยไปต่อยอดสงเคราะห์ผู้ที่เดือดร้อน
ครับ
ผมจึงถวายความรู้ไม่ได้คิดอะไร
ครับ
แต่ถ้าประเภทว่าอยากจะมาเอาความรู้เราเพื่อไปทำมาหากินเนี่ยอย่าเลยกูดูรู้ว่ามึงเป็นไงอ่ะ
บอกตรงๆนะ ดูรู้
นะ ดูรู้
ครับ
ก็คือถ้าหากว่าสำนักนี้มันเข้ารูปเข้ารอยแล้วผมจะเปิดสอนเป็นทางการ
สอนเป็นทางการเลย
สอนเป็นทางการเลยนะ
เช่นเจิมรถ
ก็คือไม่ใช่
เจิมบ้าน
สอนไสยศาสตร์เบื้องต้น
ครับ
สอนกรรมฐานเบื้องต้น
ครับ
นะ สอนทุกอย่างอ่ะสอนเบื้องต้นแต่ผมมีลำดับหนึ่งสองสามนะไม่ใช่อยู่ดีๆมาถึงยกครูกูก็จะเรียนเลยไม่ได้
ครับ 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 ต้องมาศึก
ผมเรียนมาแบบไหนผมก็ต้องแบบนั้น
ต้องฝึกปฏิบัตินะครับไม่ใช่
ต้องฝึกปฏิบัติ
<laughs> ไม่
นะ
ไม่ใช่มาปุ๊บคุณท่องคาถาได้คุณทำเป็นได้ ไม่ขลัง
ถ้าจิตคุณไม่ได้ไม่มีทางหรอกนะอันดับแรกคุณต้องฝึกจิตให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
เมื่อจิตมันถึงระดับแล้วนั่นแหละมันจึงจะใช้ได้ผล
ครับ
นะแล้วคุณจะต้องเรียนธรรมะควบคู่ไปนะ
ครับ
อ่าคือผมสอนผมสอนธรรมะด้วย
ครับ
ผมไม่ใช่สอนไสยศาสตร์อย่างเดียว ถ้าไสยศาสตร์อย่างเดียวลองสอนกันไปเถอะ
ครับ
ไร้สาระ ไม่มีประโยชน์หรอกนะคุณต้องมีความรู้หลากหลายในการที่เราเป็นอาจารย์นะ
ครับผม ครับ
เราเป็นเสมือนอะไรเหมือนดังบัณฑิต เราเป็นพหูสูต
ครับ
นะบัณฑิตคืออะไรผู้รอบรู้นะ
ครับ
พหูสูตรคือผู้ที่ได้ยินได้ฟังมามาก
ครับ
ถ้าคุณขาดสองอย่างนี้คุณเป็นอาจารย์สมบูรณ์ไม่ได้หรอก เป็นอย่างนั้นฉะนั้นเราต้องรู้กว้างขวางรู้ถึงอะไรรู้พุทธประวัติรู้พุทธศาสตร์รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณเรียกว่ารู้กว้างไกล
ครับ ครับ
เราจึงสามารถเอามารวมกันแล้วมาผนวก เพราะคนที่มาหาเราเนี่ยหลายอย่างนะ อย่าคิดว่ามันจะมีคนแค่ประเภทเดียวมานะ
มีมีคนมาลองภูมิไหม
โอ้โหมีครับมีมาตลอดแหละ
อ่ะ
มีมาตลอดแหละ
ครับ
กว่าสามสิบกว่าปีที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราเจอมาทุกทางแล้ว
ครับ
นะ แล้วผมไม่เคยกลัวผมท้าได้ด้วย
ครับ
ผมท้าได้เลยระดับใดก็ได้ถ้าจะมาลองภูมินะ
ครับ
นะไม่ใช่ว่าเราเก่งนะเราเอาตัวรอดได้ <laughs> แค่นั้นเองเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่เก่งนะครับเอาตัวเรา
ไม่ใช่
สิ่งที่ผมกับอาจารย์คมทำไว้เนี่ยนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องเชื่อนะครับ แต่เป็นความเชื่อที่เขาสืบต่อมา
ใช้วิจารณญาณ
ใช้ใช้
นะ
คือโตโตกันแล้ว
คือคือเออใช่เราไม่ต้องมาพูดประจำหรอกว่าให้ใช้วิจารณญาณไม่ต้อง
โตกันหมดแล้ว
เออมันโตแล้วนะทุกคนน่ะ
คือคนมาดูเนี่ยโตกันหมดแล้ว ไอ้วิจารณญาณน่ะ
ฮะ
คือไม่ต้องพูดซ้ำ
ไม่ต้องไปพูดซ้ำ
ครับ
ถ้าหากว่าไอ้คนโง่เนี่ยจะพูดร้อยครั้งมันก็โง่อย่างนั้นแหละ
ครับ
แต่ถ้าคนที่เขามีสติปัญญาไม่ต้องไปบอกเขาหรอก
ครับ
เขาดูเขาใช้วิจารณญาณอยู่แล้วมันเป็นอย่างนั้น
ครับ อ่ะอาจารย์ช่วงนี้ไม่มีกิจกรรมบุญใด ๆ ที่วัด อ่า ที่สำนักนะครับ
ไม่มีฮะตอนนี้ไม่มี
มีมีแต่มีแต่สังฆทาน
อ่าพอที่ผ่านผ่านมาก็สร้างวัดมั่งสร้างโน่นสร้างนี่สร้างพระสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
แต่ตอนนี้ไอ้ที่ค้างอยู่มีแต่คือระงับไปก่อน
ครับ
ไอ้ที่ค้างไว้ถ้างานชิ้นใหญ่เลยนะ คือสร้างเมรุ
ค้างไว้ก่อน
อ่าสร้างไว้ก่อน
คือคือไปเผาวัดอื่นก่อนก็ได้
ก็เมื่อวานเพิ่งถวายเพิ่งไปถวายไว้หมื่นหนึ่ง
<laughs> ครับ
เพราะว่าเอาแมคโครมาปรับพื้นที่ตรงที่จะสร้างเมรุนี่แหละ
ครับ
นะก็พอดีมันเก้าพันกว่าบาท
ครับ
ก็เลยถวายท่านไว้หมื่นหนึ่งไอ้ค่าแมคโครไปก่อน
ครับ
แต่ว่าเราอย่าเพิ่งดำเนินการตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันค้างค้านาน
เออเดี๋ยวมันจะนานนะเมรุอันนี้ก็คือจุดประสงค์เนี่ยเพื่อการสงเคราะห์จริงๆอ่าต้องการให้เป็นที่ตั้งศพและเผาศพผู้ยากไร้ครอบครัวที่ค่อนข้างยากจนหรือว่าคนที่ไร้ญาติขาดมิตร
<laughs> ครับ ครับ ครับ
จะให้ตั้งศพฟรีสวดฟรีและเผาฟรี
ครับ
นะทุกอย่างฟรีหมดนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็อยู่ เจดีย์
ครับ
ที่มาสร้างกันไว้ตรงตอนนั้นน่ะ
ครับ
ยังไม่ได้ฉาบ
ครับ
นะ
ก็พักไว้ก่อน
อ่าตอนนี้คือจะเริ่มฉาบแล้วเพราะฉาบมันไม่ได้ใช้เงินมาก
ครับ ครับ
แต่เราจะไม่บอกบุญ
ครับ
ไม่บอกบุญหรอกเราก็เอาเงินเราเนี่ยทยอยช่วยท่านไปนะ
ครับ
ให้มันสำเร็จเสร็จไป
ช่วงนี้โควิดระบาดรักษาสุขภาพ เอาตัวรอดเป็นยอดคน
ใช่ ใช่ตอนนี้ก็คือทุกคนพยายามเอาตัวรอดกันก่อนนะเพราะว่าหนึ่ง
ครับ
สภาวะเศรษฐกิจเราปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วนะ
ครับ
หนักกว่าปีที่แล้วแน่นอน
ครับ
คนตกงานก็เยอะขึ้นรายได้เราน้อยลงนะปากท้องตัวเองปากท้องคนในครอบครัวสมาชิกในครอบครัวแล้วมันไม่ใช่แค่ปากท้องยังจะต้องเกี่ยวกับสุขภาพอีก
ครับ
ฉะนั้นตอนนี้ระงับเรื่องงานบุญทุกอย่างก่อน
ครับ
เอาตัวรอดกันก่อนให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก่อน
คือ พวกคุณไปช่วยครอบครัวช่วยพี่น้องกันให้เต็มที่เลย
ใช่ตอนนี้ดูแลกันเอง
ในวันยามในยามนี้เนี่ยไม่มีอะไรดีเท่านี้
ดูแลกันเองดีกว่านะให้พยายามดูแลกันเองอย่าไปคิดพึ่งใคร
ครับ ครับ
แม้กระทั่งรัฐบาลเราก็อย่าไปคิดพึ่งเพราะอะไรรัฐบาลก็แย่เพราะรัฐบาลน่ะ เออเราอย่าไปว่ารัฐบาลไม่ช่วยมันมันแย่กันไปหมดอ่ะมันเป็นอย่างนั้น
คือ ครับ ไม่มีใครไม่ได้รับผลกระทบนะครับ
อ่า
คือก็มากน้อยแล้วแต่สัมมาอาชีพต่างๆ
ใช่ใช่
คือเอาตัวยอดเป็นยอดคนเหรอ
อ่า ก็คืออ่ารู้สิ่งใดก็ไม่สู้รู้วิชา
ครับ
รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีอย่างนั้น
แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี